โอเคครับผมก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่อง เอาตัวรอดด้วยระบบบนเกาะร้าง พร้อมกับเหล่าสาวงาม ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนกด like กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมอยู่ๆเราก็รู้สึกหนาว แบบนี้ไม่ดีแล้ว เอลิน ตื่น ตื่นสิ ตัวเธอเย็นมากไว้แล้ว มันเป็นเพราะว่าร่างกายล้าเกินไป เกือบได้ไปอยู่โลกอื่นแล้ว ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาไม่ทัน หืม โชคยังดีที่เอลินไม่ได้ช็อกไปเพราะความหนาว นายกำลังจะทำอะไรน่ะ อย่าเข้าใจฉันผิดนะ ฉันคิดว่านายเป็นสุภาพบุรุษ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ ไม่ใช่นะ เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ ต่อให้ที่นี่จะมีแค่พวกเราสองคนก็เถอะ ถ้าเธอไม่อยากหนาวตาย ฉันแนะนำให้เธอมาผิงไฟซะ หนาว อุณหภูมิช่วงกลางวันกับกลางคืนบนเกาะนี้มันแตกต่างกันมาก สิ่งที่แย่ก็คือ เรือใช้เส้นทางใกล้เส้นศูนย์สูตรที่อากาศอบอุ่น ทำให้เอลินใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้น เอลิน มีอะไรเหรอ อุณหภูมิตอนนี้มันต่ำเกินไป ฉันกลัวว่ามันอาจจะทำให้หนาวตาย ฉันขอแนะนำให้เรากอดกันไว้ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ผ่านคืนนี้ไปได้ ไม่นะ อย่าได้คิดแบบนั้นเลย นี่ขนาดก่อกองไฟไว้ทั้งคืน มือกับเท้าเรายังเย็นจนชาไปหมด นี่เราจำเป็นต้องกอดชินเทียนเพื่อให้รอดจากคืนนี้จริงๆหรอ แต่เราไม่เคยใกล้ชิดกับผู้ชายขนาดนั้นมาก่อนเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะชินเทียน เราคงไม่ได้แม้แต่ก่อกองไฟ งั้นเราคงจะต้องทำ นายหลับตาก่อนแล้วก็ห้ามแอบดูนะ เธอจะสอดเสื้อทำไม ก็พระเอกกับนางเอกในทีวีต้องถอดเสื้อผ้ามาห่มเพื่อกันความหนาวไม่ใช่หรอ ไม่นะ ไม่จริงเลย ยกเว้นว่าพวกเขาจะใส่เสื้อผ้าหลายชิ้นเกินไป ซึ่งทำให้ส่งผ่านความร้อนกันไม่ถึง เลยต้องถอดเสื้อผ้า เสื้อผ้าของพวกเราบาง ดังนั้นไม่จำเป็นหรอก อ๋อ งั้นฉันจะกอดเธอแล้วนะ โอเค อุ่นจังเลย ซินเทียนดูนั่นสิ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วล่ะ สวยจังเลย น้ำลงแล้วเราไปจับกุ้งหรือปูกันดีกว่า ซินเทียนช่วยฉันด้วย ใช้หินสิ อาหารทะเลเยอะเลย อาหารเช้าของวันนี้พร้อมแล้ว นี่ ทำไมนายโยนกระดองมันทิ้งล่ะ มันมีเนื้ออยู่ในนั้นเยอะเลยนะ เมื่อวานงูที่เรากินไม่ได้ทำให้อิ่มเลย ท้องเราว่างมากเลยตอนนี้ กระดองนั่นอร่อยจะตาย แต่เขาโยนมันทิ้งเฉยเลย เสียของจริงๆ ถ้าเธออยากจะกินกระดองก็ตามใจ งั้นก็กินของปูตัวอื่นๆด้วยแล้วกัน ทำไมงั้นล่ะ ครึ่งหนึ่งนั่นฉันเป็นคนจับมานะ ปูพวกนี้ถ้าเธอกินมันมากเกินไปจะไม่สบายท้องได้นะ โดยเฉพาะไข่ปู ในกระดองจะทำให้ร่างกายมนุษย์ไม่ค่อยสบาย กลิ่นดีจังเลย นี่ถ้ามีซอสสักหน่อยนะ เลิศมากเลยล่ะ คืนนี้พวกเราจะอยู่ที่ชายหาดอีกไม่ได้แล้ว พวกเราต้องเข้าไปในป่าเพื่อสร้างที่หลบภัย จะได้กันลมหนาวได้ ป่าเหรอ ใช่แล้ว เธอก็เห็นแล้วนี่ว่าเมื่อคืนอุณหภูมิมันต่ำมาก ถ้าคืนนี้พวกเรายังอยู่ที่นี่ต่อ ถ้าไม่หนาวตายก็ต้องเป็นไข้แน่ๆ ทำไมต้องเป็นในป่าล่ะ พวกเราสร้างที่หลบภัยตรงชายหาดไม่ได้หรอ ในป่ามันมีต้นไม้กับวัสดุอื่นๆที่มากพอสำหรับสร้างที่หลบภัย และพวกเราก็ยังสามารถหาอาหารเพิ่มได้ด้วย ก็ได้ เอาตามที่นายว่าแล้วกัน งั้นพวกเราจะไปหลังจากกินเสร็จเลยไหม ไม่ล่ะ ก่อนที่จะไป พวกเราต้องเตรียมน้ำให้พอก่อน ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราต้องทำสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือเพื่อที่จะได้ไม่คลาดกับทีมช่วยเหลือ มะพร้าวพวกนี้อยู่สูงเกินไป มันอันตรายนะ หรือเธอจะลองล่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากปีนหรอกนะ แต่เธอชอบขอกินน้ำอยู่เรื่อย มะพร้าวที่เหลือบนพื้นไม่พอสำหรับพวกเราสองคนหรอก นี่นายต้องการอะไร นี่เป็นวิธีการปีนต้นไม้ที่ฉันเรียนรู้มาจากทีวี ซึ่งเรียกว่าเชือกสองเท้า หลักการของวิธีนี้คือการใช้เชือกทำให้สองเท้ายึดติดกับต้นไม้เพื่อเพิ่มแรงเสียดทาน และเชือกระหว่างสองเท้าก็จะยึดติดต้นไม้ไว้ด้วยเผื่อว่าพลาดตกลงมา ปีนต้นมะพร้าวนี่ยากกว่าที่เราคิดนั่นเนี่ย ลำต้นมันเรียบจนมือจับได้ยาก ถ้าเราไม่ระวังได้ร่วงลงไปแน่ๆ มันอาจจะดูอันตรายแต่ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงยอดได้แล้ว เอลิน ถอยออกไปไกลๆ หา โอเค มีมะพร้าวเยอะเลย แค่นี้น่าจะพอแล้ว ดีเลย มะพร้าวสดๆพวกนี้แตกต่างจากมะพร้าวแก่ตรงที่ให้น้ำมากกว่า3เท่า เธอจะถือมะพร้าวพวกนั้นไว้ทำไมล่ะ ไม่หนักหรอ โยนทิ้งไปเถอะ โยนทิ้ง มะพร้าวพวกนี้เป็นแหล่งน้ำของเรานะ ยิ่งกว่านั้นกว่าจะเก็บมาได้ไม่ใช่ง่ายๆ นายพูดว่าให้โยนทิ้งไปได้ยังไงอะ เอาเถอะ แต่เธอต้องรู้ไว้ด้วยนะ ว่าถ้าเธอดื่มน้ำมะพร้าวมากไป เธอจะทั้งอ้วกและท้องเสีย เธออยากจะท้องเสียหลายครั้งในที่ที่เต็มไปด้วยงู ตะขาบหนู และแมลงแบบนี้หรอ เมื่อก่อนตอนที่เราดูรายการทีวี เราคิดว่าการเอาตัวรอดในป่าดิบนั้นน่าสนุกดี แต่พอได้มาเจอประสบการณ์จริงแล้ว เรากลับอยากกลับบ้าน กลับห้องไปนอนแล้วหลับให้สบาย เรารู้สึกเสมอว่าในมุมมืดพวกนั้นมันมีสายตาของสัตว์อันตรายนับไม่ถ้วน จ้องมองพวกเราอยู่ นี่กินสิ อย่าเอาริมฝีปากโดนขอบนะ หืม นายมองหาอะไรอยู่น่ะ ทำไมเธอถามอย่างนั้นล่ะ ก็ตลอดทางนายเอาแต่สำรวจพุ่มไม้ ต่อให้โง่แค่ไหนก็ต้องรู้ว่านายกำลังหาอะไรอยู่ เธอจำงูที่พวกเราเจอเมื่อวานได้ไหม แน่นอนสิ งูชนิดนั้นมักจะอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำและออกมาล่าเหยื่อแถวนั้น นายหมายความว่าแถวนี้มันใกล้แหล่งน้ำหรอ ยินดีด้วย เธอตอบถูก แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่มีรางวัลให้หรอกนะ <laughs> ป่าแห่งนี้กว้างใหญ่มาก นายจะรู้ได้ไงว่าแหล่งน้ำจืดอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าขึ้นกับดวงน่ะ ซินเทียน พวกเราเจอแหล่งน้ำแล้วล่ะ โชคดีจริงๆ พวกเราหาแหล่งน้ำเจอตั้งแต่กลางวันเลย ไม่ต้องข้ามช่วงเวลาของการก่อไฟไป เดี๋ยวก่อน เธอดื่มมันไม่ได้นะ ฉันรู้น่าว่ามันมีแบคทีเรียในน้ำ เลยดื่มไม่ได้ ฉันรู้ดีน่า เราแค่อยากจะเตือนเธอเฉยๆ ทำไมเธอถึงโกรธด้วยล่ะ ทำไมเราไม่ตั้งเต็นท์ใกล้ๆแม่น้ำล่ะ แบบนั้นไม่สะดวกกว่าหรอ ทำไมพวกเราถึงต้องเข้าไปในป่าอีก ถ้าเราตั้งเต็นท์ริมแม่น้ำ มันอาจจะเสี่ยงในการพบกับสัตว์ป่าที่กำลังมองหาแหล่งน้ำ นี่ยังไม่พูดถึงว่าถ้าฝนตกแล้วอาจจะมีน้ำป่าอีกนะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบและพุ่มไม้ พื้นราบก็เรียบดีแถมยังไม่ไกลจากแหล่งน้ำมาก แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีที่สุด แต่มันก็เหมาะที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้แล้ว ฉันจะก่อไฟและหาไม้เพื่อสร้างเต็นท์นะ เธอลองไปเดินดูรอบๆหาใบไม้ใหญ่ๆมา ถ้าหาไม่เจอก็เอาพวกกิ่งไม้จากต้นไม้ก็ได้ โอเคได้ ป่าแห่งนี้มีความชื้นสูง นั่นจึงเป็นเหตุผลให้ไม้ส่วนใหญ่เลยยังชื้นอยู่ เราต้องทำให้ไม้บางส่วนแห้งและเก็บไว้เผื่อในตอนที่หาไม้แห้งไม่ได้ ดูจากพระอาทิตย์แล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสอง พวกเราเหลือเวลาแค่ช่วงบ่าย ซึ่งพอแค่ทำเต็นท์ได้แค่ฝั่งเดียวเท่านั้น เราจำได้ว่าเดินผ่านตรงที่มีต้นไม้ใหญ่เท่าแขนของเราอยู่ พวกเราสามารถใช้มันทำเต็นท์ได้ แค่ว่าเราจะใช้อะไรตัดต้นไม้ได้บ้าง มีดที่มีก็สั้นเหลือเกิน ใช่แล้ว มันมีรายการเรียลลิตี้โชว์ของเยอรมัน เคยสอนวิธีการทำขวานหินด้วยหินสองก้อนนี่ ก้อนนี้ไม่เลวแฮะ แต่พวกเราไม่มีเวลามากพอจะทำขวานแล้ว ใช้หินคมที่แตกจากหินก้อนใหญ่ก็ลำบากเกินไป เราต้องใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงเพื่อตัดต้นไม้ต้นเดียว แต่โชคยังดีที่เราต้องการต้นไม้แค่3ต้น ต่อไปก็ตัดกิ่งของพวกมัน บ่ายนี้เราตัดต้นไม้ได้แค่9ต้นเอง แต่เราต้องรีบกลับแล้ว ไม้พวกนี้รวมกันน่าจะหนักกว่า30กิโลกรัม เราเคยช่วยพ่อแบกต้นอ้อยตอนหน้าร้อน กลายเป็นว่ามันช่วยเราได้ตอนนี้เฉยเลย ซินเทียน นายกลับมาแล้ว แท่นแทน ดูสิว่าฉันเจออะไรมา ใบกล้วยเต็มเลย เธอไปเจอพวกมันที่ไหนล่ะ มันมีป่ากล้วยอยู่ห่างออกไป1ไมล์จากริมแม่น้ำน่ะ แต่ลำต้นพวกมันสูงเกินไป ฉันเลยเก็บมาได้แค่ใบเล็กๆทางด้านล่าง โอเคแล้วล่ะ มีจำนวนเพียงพอที่จะใช้แล้ว พวกเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ล่ะ ตอนนี้เลย พวกเรามีเวลาน้อยเกินไปที่จะหาวัสดุ เรามาสร้างที่กำบังเล็กๆเพื่ออาศัยในคืนที่อากาศหนาวแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ใช้ประโยชน์จากเปลือกไม้โดยมัดกิ่งของมันไว้นี่เอง ฝั่งหนึ่งของเต็นท์จะเป็นการรวมกันของแท่งไม้และผนัง แล้วใบไม้พวกนี้ล่ะ เราควรจะมัดมันไว้กับลำต้นไหม ไม่หรอก เพราะเราจะใช้มีดตัดมันไปจนถึงปลาย ตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่ให้เป็น2กิ่งที่เล็กลงจากนั้นเหลาปลายให้แหลม จากนั้นก็ตอกมันลงกับพื้น สุดท้ายก็เอากำแพงมาวางพิงไว้ด้านหนึ่ง นี่คือเต็นท์ของพวกเราเหรอ ทำไมมันมีแค่ด้านเดียวล่ะ อย่าเพิ่งดูถูกมันนะ มันอาจจะมีแค่ด้านเดียว แต่มันช่วยให้ความอบอุ่นจากกองไฟคงอยู่กับพวกเราได้ เท่านี้ก็ สร้างเต็นท์ห่วยๆได้รับ 1,000 คะแนน เท่านี้ก็อะไรเหรอ เท่านี้ก็น่าจะทำให้พวกเราอุ่นพอแล้ว เยี่ยมจริงๆ แค่นี้เราก็โดนระบบนี่หัวเราะเยาะแล้ว